สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ขณะนี้เที่ยงคืนกับ 3 นาทีโดยประมาณนะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ อยู่ที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับ ภายใต้แนวคิดเกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับ ซึ่งวันนี้ดาวดินก็ได้มาทำการนะครับเก็บไข่หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับนี่ ที่ทุกท่านได้เห็นในขณะนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ เมื่อเราเก็บนะครับ ไข่จาก วงบ่อปูนซีเมนต์นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเอามาใส่ใน นะครับวางบนกระดาษทิชชู่นะครับเพื่อซับนะครับฟองไข่ที่เขาแตกเสียหายนะครับแล้วก็เก็บไว้ในนะครับกระมังนะครับหลังจากนี้ผมก็จะเอาไปไว้ใน นะครับใต้ร่ม นะครับชายคานะครับเพื่อว่าไม่ให้โดนแดดโดนฝนนะครับ หลังจากนี้ก็ใช้เวลา7 วันเขาก็จะฟักเป็นตัวนะครับ พอฟักเป็นตัวแล้วดาวดินก็จะมาปล่อยใน บ่ออนุบาลต่อไปนะครับ ซึ่งก็เก็บมาจากบ่อนี้เลยนะครับบ่อพ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนี่นะครับ เก็บมาจากขอบบ่อเมื่อสักครู่นะครับดาวดินก็ทำการ เก็บมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ตามขอบบ่อก็จะนะครับ ก็จะไม่มีแล้วนะครับผมเก็บออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้บ่อพ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ พรุ่งนี้เช้าก็ จะทำการล้างทำความสะอาดบ่อนะครับเพราะว่า ในส่วนของจอก ในส่วนของผักตบชวาก็จะหมดพอดีนะครับที่เหลือนี่นะครับ แล้วก็ ดอกแคที่ให้สำหรับค่ำคืนนี้ก็จะหมดนะครับแล้วก็ จะได้ทำการล้างทำความสะอาดบ่อใหม่นะครับ ให้ เติมน้ำเติมอะไรใหม่ให้สดใสเขาจะได้ อยู่อย่างมีความสุขนะครับอยู่สบายใจนะครับนี่ อันนี้เป็น พ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่นะครับพันธุ์สีทองนะครับเปลือกสีสนิมนะครับนี่ เอาถ่ายทุกท่านได้รับชมกันนะครับ หลังจากเก็บไข่เสร็จนะครับดาวดินก็ดอกแคนะครับเอาไว้ให้เขานะครับเพื่อเขาจะได้ ทำการกินเป็นอาหารนะครับ นี่ก็เริ่มมากินกันแล้วนะครับ อีกบ่อหนึ่งก็เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์เหมือนกันนะครับนี่ บ่อนี้มี20ตัวนะครับ อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่พันธุ์สีทองแล้วเป็นเปลือกสีทองนะครับนี่ เขาก็จะขึ้นมาไข่ตามใบผักตบชวาบ้างนะครับเนี่ย อาหารการกินก็จะกิน ในส่วนของ ผักตบชวานะครับตามก้านตามอะไรเขาก็จะกัดกินนะครับนี่ ตัวนี้ตัวโตเลยนะครับนี่ เห็นไหมเอ่ยนะครับนี่ ใช้กล้องจากโทรศัพท์มือถือส่องให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ นู่นนะครับ เขาจะกินตลอดเวลานะครับสำหรับหอยเชอรี่นะครับก็ ดังนั้นก็ต้องมีอาหารในบ่อเขาตลอดนะครับ ให้ปริมาณที่พอเหมาะน้ำจะได้ไม่เน่าไม่เสียนะครับ อันนี้เป็นบ่อวัยรุ่นนะครับนี่ บ่อวัยรุ่นเองก็ เหลือนิดนึงครับผักตบชวานะครับ ค่ำคืนนี้ก็น่าจะหมดนะครับแล้วก็ ในส่วนของ ดอกแครที่ให้ไป ก็จะหมดเหมือนกันนะครับ อาจจะเห็นช้ำหน่อยนะครับดาวดินเอามาแช่ตู้เย็นไว้นะครับ2 วันแล้วนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยออกมาให้เขากินนะครับ เป็นอาหารเขาเขากินเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ายังไม่เน่ามากนะครับช้ำนิดช้ำหน่อยนะครับเพราะยังกินนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ จะหมดแล้วนะครับ ในส่วนของผักตบชวา แล้วก็น้ำก็เริ่มสกปรกแล้วนะครับน้ำเน่านะครับ หลังจากค่ำคืนนี้ก็จะทำการเปลี่ยนน้ำ ทำความสะอาดบ่อให้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นบ่อ ไซส์วัยรุ่นนะครับนี่ดูเขามากินอาหาร กินเก่งมากเลยนะครับตัวเท่ากับเหรียญ5 บาทนะครับ บางตัวก็เท่า10 บาทแล้วนะครับนี่ กินเก่งมากเลยนะครับ อีกบ่อนึงก็เป็นบ่ออนุบาลนะครับนี่ อันนี้ดาวดินเรียกเขาว่าเป็นบ่ออนุบาล2นะครับ เราก็จะเริ่มนะครับ มากินอาหารแล้วเหมือนกันนะครับนี่ เวลาเขามาก็จะมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างนี้เลยครับดู อนุบาล2นะครับตัวก็จะเท่ากับเหรียญ1 บาทนะครับ <coughs> ถัดลงมาก็จะเป็นอนุบาล1นะครับอันนี้เป็นบ่ออนุบาล2ให้ทุกท่านได้รับชมกัน กินเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับนี่ เวลาเขามากินเขาจะกินด้วยกันเป็นเพื่อนนะครับ รวมกลุ่มกันทีละดอกทีละดอกเลยครับนี่ พรุ่งนี้เช้ามาหมดแน่นอนไม่เหลือนะครับนี่ ถ้ามีโอกาสดาวดินจะได้มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ว่าตอนเช้าแล้วมันเหลือหรือเปล่านะครับ ส่วนนี้เป็นบ่ออนุบาล1ของดาวดินนะครับดาวดินยังเลี้ยงในกล่องพลาสติกนะครับ เนื่องจากบ่อไม่เพียงพอนะครับ ส่วนหนึ่งก็ไปเลี้ยงในให้ปลาดุกแล้วก็เลี้ยงปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการรวมไซส์ปลาช่อน รวมไซส์นะครับของปลาช่อนนะครับแล้วก็ปลาดุกแล้วก็จะได้เอา หอยเชอรี่นะครับอนุบาล1นะครับที่ทุกท่านได้รับชมในครั้งนี้นะครับย้ายไปลงบ่อปูนซีเมนต์นะครับ เขาจะได้มีพื้นที่ในการ เดินเล่นการ เล่นน้ำการหาอาหารได้อย่าง มีโอกาสได้กินอย่างง่ายหน่อยนะครับนี่ นี่เป็นบ่ออนุบาลหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งเหมือนกันนะครับ มี2บ่อนะครับนี่ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับอีกหนึ่งช่องทางติดตามความเคลื่อนไหวที่ Facebook Fanpage นะครับดาวดินเดินกินนอนเที่ยวนะครับ อย่าลืมกดเข้าไปติดตามเป็นคอมเมนต์แล้วก็ไปคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ท่านใดมีแนวคิดหรือวิธีการอาหารหรือว่าอะไรแนะนำก็ ยินดีเลยนะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ หากท่านใดเคยเลี้ยงเคย ดูแลเขาก็จะได้แบ่งปันนะครับซึ่งหลายๆท่านก็ติดตามเพจอยู่ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ หลายท่านก็ศึกษาอยู่นะคว้าหาวิจัยก็ สามารถเข้าไปดูในเพจได้นะครับดาวดินจะอัปเดตไว้ตลอดเลยนะครับ เกี่ยวกับอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับเพราะว่าทำหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงปลาดุกปลาช่อนนะครับผักสลัดไฮโดรโปนิก นะครับพืชไม้สวยงามต่างๆนะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook Fanpage ดาวดินเดินกินนอนเที่ยวนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่ออนุบาลหนึ่งนะครับ ซึ่ง พรุ่งนี้จะไปอัปเดตในส่วนของ บ่อฟักไข่หอยเชอรี่นะครับพันธุ์สีทองเป็นตัวแล้วก็จะเอามา ลงในบ่ออนุบาลให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อไปนะครับ สำหรับนะครับค่ำคืนวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับนอนหลับฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ